เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าค่านิยมที่ถูกใช้สื่อสารอยู่ในทุกๆวัน พนักงาน ผู้บริหาร หัวหน้าทีม หรือทุกๆคนในองค์กรกำลังเข้าใจความหมาย ตีความและปรับใช้กับทีมกับเพื่อนร่วมงาน หรือส่งมอบให้กับลูกค้าในแบบที่ตรงกัน
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 187 กับจิ๊บนิออนค่ะ ซึ่งในกาแฟแก้วนี้นะคะ จิ๊บอยากจะชวนทุกท่านพูดคุยกันถึงเรื่องของทำอย่างไรที่จะทำให้ค่านิยมองค์กรเนี่ยที่เราสื่อสารกันอยู่ในทุกๆวัน สามารถออกมามีชีวิตโลดแล่นอยู่ในองค์กรได้ในแบบที่เกิดขึ้นเป็นวิถีปฏิบัติเดียวกันทั้งองค์กรค่ะ เพราะถ้าพูดถึงค่านิยมแล้วนะคะ ค่านิยมหนึ่งตัวอาจจะตีความได้หลากหลายมากมายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการสื่อสารเพียงแค่ชื่อหรือคำอธิบายของค่านิยมเป็นคำสั้นๆ อาจจะไม่เพียงพอต่อความเข้าใจของพนักงานว่าเขาจะต้องทำอะไรกันแน่ แล้วก็จะเกิดการตีความไปคนละทิศคนละทาง หรืออาจจะเกิดความคลุมเครือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ใช่ respect ในแบบขององค์กรหรือเปล่า หรือในบทบาทของเขาการจะเป็น customer centric เขาต้องทำอะไรกันแน่ ซึ่งการจะทำให้ค่านิยมองค์กรแต่ละตัวทำให้พนักงานเข้าใจตรงกัน สามารถนำไปปฏิบัติใช้เกิดเป็นวิถีปฏิบัติในทิศทางเดียวกันได้ทุกระดับ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำไปสู่การที่ทำให้องค์กรเนี่ยมีวัฒนธรรมที่สะท้อนความเป็นตัวตน และเป็นเอกลักษณ์ขององค์กรได้เป็นอย่างดี ที่จะบ่งบอกว่าคนในองค์กรนี้เขาทำงานร่วมกันยังไง เขาส่งมอบและสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าแบบไหน ที่ไม่ว่าถ้าลูกค้าจะไปพบเจอกับพนักงานคนไหนจากฝ่ายไหน ก็มั่นใจได้เลยว่าจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ การจะทำให้สิ่งสำคัญดังกล่าวเกิดขึ้นได้ คือการกำหนดชุดพฤติกรรมให้กับค่านิยมแต่ละตัวค่ะ ซึ่งการกำหนดชุดพฤติกรรมนี้จะกลายเป็นหัวใจหลักในการนำทางการปฏิบัติตัวของพนักงานให้เกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน ที่มากกว่าแค่ความหมายในเชิงนิยาม แต่รวมไปถึงความคาดหวังในเชิงพฤติกรรมว่าทำอะไรบ้างกันแน่ที่จะเป็นการสะท้อนค่านิยมในแบบที่จะสามารถปฏิบัติใช้ได้ทั่วทั้งองค์กร เกิดเป็นวิถีปฏิบัติเดียวกัน จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงและส่งมอบไปถึงลูกค้าได้อย่างชัดเจน ลักษณะสำคัญของชุดพฤติกรรมที่จะสะท้อนค่านิยมในแต่ละตัวที่พนักงานทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับบทบาทของตัวเองได้ ทุกคนในองค์กรจะสามารถรับรู้ได้ถึงวัฒนธรรมหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ผ่านการมีพฤติกรรมเกิดขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน มีลักษณะสำคัญอยู่ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกนะคะ พฤติกรรมนั้นจะต้องสามารถสังเกตได้ค่ะ เมื่อมีคนในองค์กรแสดงพฤติกรรมดังกล่าว เราสามารถที่จะรับรู้หรือสังเกตพฤติกรรมนั้นได้จากการมองเห็น หรือได้ยินพฤติกรรมดังกล่าวจากการมีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นกับลูกค้า กับเพื่อนร่วมงาน กับหัวหน้างาน หรือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นพฤติกรรมจะต้องไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องของข้างใน เป็นเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติที่ไม่สามารถสังเกตหรือรับรู้ได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า และอย่างที่2นะคะ คือการที่นอกจากจะสังเกตเห็นได้แล้ว จะต้องวัดประเมินผลได้ด้วย พฤติกรรมที่ดีต้องสามารถวัดประเมินผลได้ และที่สำคัญผลการประเมินจะต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยค่ะ นั่นหมายถึงถ้ามีผู้ประเมินหลายคน ทุกคนจะสามารถเข้าใจแล้วก็ให้คะแนนได้ตรงกัน จากพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเจนเป็นเชิงประจักษ์ไม่ต้องอาศัยการตีความจากผู้ประเมิน ไม่ต้องมาใช้ความคิดว่า เอ๊ะ พฤติกรรมนั้นใช่แบบนี้หรือเปล่า พฤติกรรมนี้กำลังสื่อถึงสิ่งนั้นไหม แต่มันเห็นได้ชัดเจน ไม่มีความคลุมเครือเกิดขึ้น ซึ่งผู้ประเมินจะสามารถให้คะแนนได้อย่างตรงไปตรงมาตามที่สังเกตเห็นได้จากปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ว่าผู้ถูกประเมินเนี่ยมีพฤติกรรมดังกล่าวอยู่ในระดับใดทางด้านคุณภาพและด้านความสม่ำเสมอค่ะ และอย่างที่3นะคะคือ universal นะคะหรือการปรับใช้ได้กับทุกบทบาทสถานการณ์ค่ะพฤติกรรมที่จะสะท้อนค่านิยมขององค์กรควรที่จะสามารถปรับใช้ได้กับทุกบทบาทในองค์กรไม่เฉพาะเจาะจงกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งหรือแผนกใดแผนกหนึ่งแต่ควรที่จะเกี่ยวข้องกับพนักงานทุกคนในองค์กรไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่หรือบทบาทใด และนี่คือลักษณะสำคัญของพฤติกรรมทั้ง3อย่างนะคะก็คือต้องสามารถสังเกตเห็นได้วัดประเมินผลได้และที่สำคัญเกี่ยวข้องกับทุกคนหรือปรับใช้ได้กับทุกบทบาทสถานการณ์ในองค์กรค่ะ ถ้าเกิดมีพฤติกรรมออกมาแล้วลองเช็คให้แน่ใจด้วยการลองถามตัวเองถึง3ข้อนี้ก็ได้ค่ะว่าพฤติกรรมข้อนี้เมื่ออ่านแล้วเห็นได้ทันทีไหมว่าเราจะต้องทำอะไรกันแน่หรือถ้ามีคนทำพฤติกรรมนี้เราจะมองเห็นได้ไหมนะ เมื่อเราต้องประเมินเราสามารถให้คะแนนถูกไหม หรือถ้าเป็นเราเราจะประเมินคะแนนตัวเองถูกไหมว่าข้อนี้เราน่าจะได้กี่คะแนน หรือ ลองสวมบทบาทตัวเองอยู่ใน3แผนกที่แตกต่างกันแล้วลองถามดูว่าฉันสามารถปรับใช้พฤติกรรมนี้กับงานของตัวเองได้แค่ไหน และถ้าหากพฤติกรรมที่กำหนดไว้สามารถที่จะปรับใช้ได้กับหลากหลายแผนกทุกบทบาทถ้าเกิดขึ้นเราสามารถเห็นได้แล้วก็ให้คะแนนประเมินได้ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่พนักงานในองค์กรสามารถที่จะรู้สึกรีเลทและปรับไปใช้ได้จริงๆกับการทำงานของเขานำมาซึ่งการเกิดเป็นพฤติกรรมที่เป็นวิถีปฏิบัติไปด้วยกันทั้งองค์กรค่ะ และนอกจากนี้นะคะค่านิยมแต่ละตัวค่ะควรมีพฤติกรรมที่แยกกันชัดเจนไม่มาปะปนหรือซ้อนทับกันนะคะแต่จะต้องสอดคล้องและสนับสนุนซึ่งกันและกันที่สำคัญเลยค่ะค่านิยมแต่ละตัวควรมีไม่เกิน5พฤติกรรม เนื่องจากอย่าลืมนะคะว่านี่เป็นเรื่องของการสร้างและเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรม ซึ่งมันแน่นอนว่าการที่เราจะสื่อสาร สร้างความเข้าใจ ส่งเสริม และพัฒนาให้พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นได้ มันสามารถทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากกว่าพฤติกรรมหลายๆตัวในค่านิยมตัวเดียวแน่นอนค่ะ และอีกสิ่งสำคัญหนึ่งในการได้มาซึ่งชุดพฤติกรรมนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้พฤติกรรมที่ได้ออกมาเหล่านี้ได้รับการตอบรับจากพนักงานเป็นอย่างดี คือการให้พนักงานได้มามีส่วนร่วมในการกำหนดชุดพฤติกรรม ด้วยการสร้างความเป็นเจ้าของในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรไปด้วยกันค่ะ เพื่อให้พนักงานให้ความร่วมมือและปฏิบัติใช้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.